SunitJo Travel Channel นะครับ เมืองมะริดนะครับ ที่นี่ เป็นสะพานจ่วยกุ้ง ชาเดนะฮะก็ พอดีSunitJoก็มาหลายครั้งแล้วครับตรงนี้นะครับ แต่ก็เป็นสะพานที่ เป็นหน้าเป็นตาของเมืองมะริดนะฮะ จะสังเกตว่าหนุ่มสาวเขาจะมาถ่ายรูปอะไรแถวนี้ครับ วันนี้SunitJoก็มากับอ้าวนี่จันทิมา Travel Channel นี่ครับนี่ครับ นี่จันทิมา Travel Channel นะครับผมอ๋อผมคุ้นๆผมว่าใครน่าจะเป็นคนไทยนะคนนี้นะครับ นี่ครับหนุ่มสาวเขามาถ่ายรูปแล้วก็ไปกันครับกลับแล้วฮะ สะพานเหล็กฮะคล้ายๆสะพานพุทธบ้านเรานะครับ แต่ก็มีความสวยตรงนี้แม่น้ำจะกว้างมากนะฮะ นะครับกว้างมาก เป็น ตรงนู้นน่าจะเป็นเกาะนะ น่าจะเป็นมันคล้ายๆกับ มันแยกออกนะมันออกพืด พืดแล้วเกิดดอนตรงนู้นเป็นเกาะนะครับ อันนี้มัน จะเป็นน้ำเค็มอยู่ครับน้ำยังเค็มอยู่ยังกร่อยน้ำเค็มน้ำกร่อยนะสองน้ำประมาณสองน้ำนะครับทะเลออกด้านนู้นนะครับทะเล ด้านนู้นนะฮะ ตรงนี้จะเป็นพวกแพปลา พวกแพ ร้านอาหารแพปลาแต่คนไทยไปไม่ได้นะครับตรงนู้นไม่น่าเชื่อครับคนไทยสิ้นสุดได้แค่ตรงสะพานนี้นะฮะคือเขาห้ามออกไปนะครับ ก็จะเป็นเขตของเขตอื่นไปนะฮะจะมีด่านตรงนู้นนะฮะวันนี้โชคดีครับได้เห็นรถของมะริดนะฮะเดี๋ยวมาดูครับรถทัวร์นะฮะ วันนี้โชคดีได้เห็นรถทัวร์มะริดนะ สวยนะรถทัวร์ไปย่างกุ้งครับ ระวังระวังนี่เป็นรถทัวร์ไปย่างกุ้งนะฮะเดี๋ยวดูครับ รถบัสสวยนะ มีพศสร้างไหมครับพศสร้างมีนะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูพศสร้าง อ๋อ August 2001ปี2001
ทำโดยจีน
ประเทศจีนสร้าง
August 2001
วันที่15 August เดือนอะไรมกรา
เดือน สิงหา
January February March April สิงหา15สิงหา2001ก็กี่ปีครับ2001ปีนี้ 2014
อันนี้มัน 2015
2015ก็14ปีเองเหรอ สะพานนี่14ปีเองไม่น่าเชื่อนะครับ
เพียวหลิว เพียว
อ๋อคนจีนสร้าง
Name of the bridge
สะพานเหล็ก
ช่วยกุ้ง
วิวสวยนะครับตรงนี้ ปี2000 2001 ขอถ่ายนี่หน่อยไอ้ถ่ายนี่ไว้ให้ดูหน่อยภาพนิ่งอ่ะเดี๋ยวจะดูไปลงในเว็บ ถ่ายวันเดือนปี
มาหลายรอบแล้วไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่าย ถ่ายให้หน่อยภาพนิ่ง ไปได้โดดสะพานสารสินนะ <laughs> มันเป็นเหล็กมันเลยแบบโดนกัดนะ ไอทะเลกัด ประมาณ3 กิโลเมตรได้ไหมครับไม่ถึง
ไม่ถึง
ความยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณไม่ถึง1 กิโล
จริงเหรออุ้ยนู่นเลยเนาะ
คือความสามารถในการมองของคนเนี่ยสูงสุด2 กิโล
เหรอ
จะเห็นภาพเล็กมากอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนู้นคือ2 กิโล
อย่างนั้น ปลายเขาเจดีย์นั่นน่ะ อันนั้นกิโลกว่า
กิโลกว่า
แล้วจะบอกว่าตรงนี้แล้วก็น่าจะประมาณไม่ถึง2 กิโล
ก็ครึ่งกิโลเกินแน่นอนครึ่งกิโลนะ สะพานยาวครับ สะพานยาวมาก โอ้โหนี่อย่าบอกนะครับว่าพวกเราจะไปเจดีย์นู้นต่อครับ <laughs> อยู่บนเขา <laughs> อยู่บนเขาเลยนะครับ
เที่ยวบ่อยแล้ว
คนไทยเหรอ คนไทย คนพม่าคนไทย มาลิ โอ้ย ใช้เหล็ก H-beam ทำ เหล็ก H-beam เหล็ก H-beam เห็นบอกว่าเป็นญี่ปุ่นสร้างนะฮะตรงนี้ ในประวัตินะเขียนว่าญี่ปุ่นเป็นคนสร้างก็10 กว่าปีเองครับไม่นานครับ เพิ่งสร้างเสร็จ ถนนสายนี้จะไปย่างกุ้งนะฮะออกมานู่นครับ ขึ้นเหนือนะขึ้นเหนือ ออก ทวายได้นะฮะหนูรถบัสมาอีกคันแล้วฮะเดี๋ยวดูนะครับ เวลารถใหญ่วิ่งสะพานจะสั่นเล็กน้อยครับก็เสียวเหมือนกันฮะเอามาอีกคันแล้วครับเดี๋ยวรอดู รถบัสของพม่าครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับสวัสดีครับ